แกะร้องไงอ่ะ
แบ๊
แกะร้องไงอ่ะอ๋อ
น้องร้องแกะมันร้องมาเลยอะ
เอาร้องอีกร้องอีก
แบ๊
เอาตัวนู้นไหนร้อง อันนั้นตัวเล็กมานั่นตัวเล็กมานั่นลูกนั่นตัวเล็กมานั่นเร็ว เอาไปไหนแล้วเรียกตัวเล็กกันเร็ว ตัวเล็กกินไม่ทันโดนตัวใหญ่แย่งหมดลูกต้องให้มันข้างล่างแล้วเออเก่งมาก แล้วมันกัดนิ้วนะลูกให้ตัวเล็กกันลูก เร็วให้ตัวเล็กเร็ว ทำไมลูกอยากให้ตัวเล็กอะคะ เอ้ยมันกัดมือลูกนะลูกปล่อยปล่อยเดมอนปล่อย